โอ้ สวัสดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องสาวตุ้มบ้านตำแยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะ เมนูวันนี้บ่แม่นเมนูดอกพี่น้องของกินเล่น สาวตุ้มกำลังเฮ็ด ใส่ ครัวซองแฮม สาวตุ้มสิเฮ็ดครัวซองแฮมไว้ถ้ากิน เป็นอาหารว่างของว่างเนาะ ก็สิผัดครัวซอง บ่แม่น <laughs> ก็สิผัดใส่ เอาแฮมมา ผัดให้ไฟอ่อนๆ พอให้มันร้อนๆ อย่าให้มัน ออกน้ำเนาะคันมันออกน้ำแล้วยามเราไปห่อแล้วมันสิเปียก ก็สิใส่ พริกไทย เกลือนิดนึงพอให้มันปะแล่มปะแล่มยามเราไปห่อกับอันแป้งแล้วมันก็สิพอดีคำพอดีแซ่บเนาะสาวตุ้มสิเฮ็ดครัวซอง ตอนน้อย ใส่ตอนละคำตอนละสองคำคันผู้ใดปากน้อยผู้ใดปากใหญ่ก็ คำเดียวมุมลึดเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือใส่มัน เดี๋ยวสาวตุ้มสิใส่พริกไทยป่นเข้าไปให้มันมีกลิ่นหอมนิดหน่อย พริกไทยป่นเหยาะลงไปบ่ต้องหลายดอกพี่น้องแค่มัน มีกลิ่นหอมซื่อๆก็พอ เพราะว่าฉุนหลายลูกสาวตุ้มก็บ่กินเนาะ พริกไทยป่นมาแล้วเรียบร้อยคนๆๆบาดนี้ก็สิปรุงลงให้มันเย็นจั่งสิห่อเป็นครัวซอง ใส่แฮมกินเป็นของว่างพี่น้อง น้ำมันพวมสิออกสาวตุ้มบ่ต้องการให้น้ำเธอออกสาวตุ้มก็สิ ยกลงจากเตาพักไว้ให้มันเย็นก็สิห่อบัดนี้ ครัวซองใส่แฮมสาวตุ้มพี่น้อง หอมทะลุออกมาเลยพี่น้องเอ้ย สีกำลังงาม ได้ที่แล้ว มอดไฟ เปิดเตาอบไว้ให้มันเย็น แล้วก็สิคีบใส่กระจาด หอมห่วยๆน้องภูมิว่าโอ้คือหอมแท้แม่ว่าซั่น โตน้อยโตใหญ่โตละคำโตละสองคำ ใส่ทะลักทะล้นพี่น้อง ใส่หลายบ่แพงของเลยเด้สาวตุ้ม ส่วนอันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวมูนแล้วเนาะสาวตุ้มเอาข้าวเหนียว มาผัดใส่ กะทิใส่น้ำตาลใส่เกลือนิดนึงพอให้มันปะแล่มปะแล่มสาวตุ้มสิเฮ็ด ข้าวต้มผัด โดยใบตองที่มีมากก็คือใบตองที่เอามาจากบ้านตะเมียเนาะ รีไซเคิลครึ่งหนึ่งเอาอันใหม่ครึ่งหนึ่งสิเฮ็ดหลายเติบอยู่ข้าวกิโลหนึ่ง ส่วนกล้วยนี่สาวตุ้มนี่บ่มีแหละกล้วยน้ำว้า ก็เลยไปได้กล้วย แอฟริกันมาเอาแบบอย่างงอมๆมันจั่งสิ หวาน มันก็บ่คือกล้วยไทยแท้ๆล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็แทนกันได้เนาะ เฮามาอยู่จั่งซี้ เฮาก็ต้องปรับใช้เอา คันสิไปเอาเป๊ะๆหลาย สาวตุ้มก็ หนึ่งมันแพง สองขี้คร้านไปร้านมันพู้น มันอยู่ในเมืองพู้น สาวตุ้มซื้ออยู่ในตัวอำเภอที่สาวตุ้มอยู่เนาะ คันบ่ซั้นก็ต้องแล่นเข้าไปในเมือง เสียค่ารถค่าเรือ ก็เลยต้องปรับใช้เอา ชีวิตเมืองนอกก็เป็นซี้ล่ะพี่น้อง เฮาก็ต้องปรับใช้เอาว่าเฮาสิใช้หยังแทนกันได้ คือจั่งผู้ลางคนก็ตำแครอท ผู้ลางคนก็ตำหัวบักอัน หัวอีหยังเขาเอิ้น ภาษาฝรั่งเศส ภาษาอังกฤษ ภาษาหัวผักนะ คือจั่งหัวแครอทนี่ เฮาก็เอามาตำเป็นบักหุ่งเนาะ ส่วนนี้ก็คือกล้วยเนาะ เป็นกล้วยแอฟริกันที่สาวตุ้มเลือกมาแบบชนิดงอมแล้ว เปลือกดำซื่อๆ แต่ว่าทางในยังแข็งอยู่เนาะ ก็สิเอามาเป็นใส่ข้าวต้มผัด หั่นให้มันพอดีพองาม หวานพี่น้อง ใส่แทนกันได้กับกล้วยน้ำว้า หลังจากนั้นสาวตุ้มก็สิทาให้ข้าวมูนข้าวผัดมันเย็น แล้วก็จั่งสิห่อ เพราะว่าคันห่อฮ้อนๆก็สิแต่งได้บ่งาม จั่งมาเบิ่งว่าห่อข้าวต้มผัดสาวตุ้มนี่สิห่องามห่อสวยบ่ ก็สิพยายามทำสุดฝีมือพุ้นล่ะ <laughs> ข้าวต้มผัด เฮ็ดอันใหญ่แน่ เพราะว่ามันเป็นไปนำใบตองเนาะ ใบตองแตก ใบตองบ่แตก เต็มหวดพี่น้องเอ้ย กินลงไปบัดนี้ อาหารการกินสาวตุ้ม ข้าวต้มผัด ใส่กล้วย มาแล้ว ครัวซองตัวเล็กตัวน้อย เดี๋ยวอาหารว่าง เป็นตาแซ่บอยู่บ่ มีโตเอื้อย โตน้อง โตพ่อ โตแม่เนาะ โตน้อยๆเล็กๆ ครัวซองไส้แฮมพี่น้อง แซ่บนัวครัวสาวตุ้มอีกแล้ว อันนี้ก็ปีกไก่ทอด แถมด้วยเห็ดเข็มทอง ชุบแป้งทอดนิดหน่อย ของกินบ้านเฮาก็เลือกเอาเต๊อะนายตัว เสร็จสรรพก็จับใส่ถาด ใครหิวก็มาหยิบกิน พร้อมด้วยข้าวต้มผัด อย่างแซ่บอย่างนัว เสร็จสรรพสำหรับอาทิตย์นี้ เสร็จครัวเกลี้ยงสะอาด เลิกงานมาก็อุ่นกินอย่างเดียว ไม่ต้องมายุ่งกับในครัวแล้ว สะอาดเกลี้ยงเกลาสมเป็นแม่บ้านแม่เรือนเนาะ ไผได้ไปเป็นลูกเป็นเมียก็หนทางตีดาก <laughs> เสร็จสรรพเรียบร้อย ไปอาบน้ำได้เตรียมตัวไปทำงานวันพรุ่งนี้พี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชม พบกันใหม่คลิปหน้าว่าสาวตุ้มสิเฮ็ดอีหยัง เป็นเมนูสำหรับอาทิตย์หน้า สำหรับอาทิตย์นี้สาวตุ้มก็ขอลาไปแล้ว พร้อมกับของแซ่บของนัว